กลับบ้านมาหาพ่อแม่สามีชาวญี่ปุ่นนะคะ คือดิฉันกับบักอร่อยนี่โดนโทรเรียกตัวอีกแล้วนี่เป็นมะเขือเทศจากสวนพ่อปู่นะคะนางปลูกเองเด้อคือคุณพ่อปู่ดิฉันเนี่ยหลงรักการปลูกผักปลูกหญ้ามากเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะก็ไม่ได้มาทำกับข้าวให้ทุกคนดูนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าผัวเตะขาโต๊ะแล้วค่ะ
ผม กูอยากจะสมน้ำหน้ามึงจริงๆฮะ
คือตั้งแต่ขึ้นแท่นเป็นสะใภ้ญี่ปุ่นโนหนึ่งเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่า <laughs> เตะขาโต๊ะรอบสองอีกแล้วค่ะ
โอ้ยโอ้ยเอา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 
ผัวกูเป็นเฮียอะไรเนี่ยซึ่งเมามากค่ะทุกคนค่ะนี่สภาพบักอร่อยคือบ่ไหวแล้วนะคะ
เนี่ย
ตัวดิฉันเองก็เกือบร่วงนะคะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะเกือบหลับแต่กลับมาได้ การจะขึ้นแท่นเป็นสะใภ้ญี่ปุ่นโนหนึ่งของบ้านนี้ก็คือคุณต้องดื่มหนักดื่มเก่งนะคะ
ได้
บอกเลยอาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศการดื่มมาให้ดูนะคะ
อาจ
แล้วก็ขออนุญาตปิดหน้าปิดตาคุณพ่อปู่และแม่ย่านะคะเพื่อความเป็น private นะคะ เกรงใจพวกท่านนะคะอืมสภาพก็คือบ่ไหวแล้วกันทั้งบ้านเลยค่ะ ส่วนเรื่องอขวดแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี้มันถ่ายไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะฉันก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ามันจะแบนคลิปที่ฉันลงไปมันแบนหลายคลิปมากฉันก็ต้องมานั่งไล่ลบเลยนะคะอันไหนที่มันเป็นขวดแอลกอฮอล์นะตอนแรกอะมีลูกเพจเตือนฉันแล้วนะว่าเรื่องแอลกอฮอล์เขาไม่ให้ถ่ายลงนะคะคุณพี่เพราะมันผิดกฎฉันก็ว่าเอ้ยมันจะผิดกฎได้ยังไงก็ฉันอยู่ญี่ปุ่นมันก็คือผิดกฎก็คือผิดกฎเนาะคุณพี่เนาะจะอยู่ไหนมันก็คือผิดกฎค่ะเอาละค่ะบักอร่อยโชว์รูปแต่งงานไปเลยหนึ่งกลุ่มนะคะอืมอยากจะโชว์เหลือเกินนะคะคุณพี่พอพอพอนะคะเอาไปเก็บค่ะเดี๋ยวนี้นะฉันเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องการโชว์ขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะทุกคนใจจริงนี่อยากจะป้ายยามากเลยนะว่ายี่ห้อไหนเด็ดๆดังๆเนี่ยอืแต่มันทำบ่ได้มันทำบ่ได้และวินาทีต่อไปนี้นะคะจะมีคนอวดผัวเกิดขึ้นหนึ่งรายนะคะอืมผัวดิฉันเนี่ยคลั่งรักไม่ไหวนะคะ
คือ อ่า ค่ะ
<laughs> มีไหมคะเจ้าของสวนขิงนะคะนี่แหละค่ะเจ้าของสวนขิงของจริง รีวิวห้องนอนคุณพี่บักอร่อยคือบ้านพ่อปู่แม่ย่าฉันเนี่ยร้อยปีเลยนะทุกคนร้อยกว่าปีเลยแหละอ่ะดูสภาพโอ้โหสภาพหลอดไฟนี่ก็คือยุคบุกเบิกค่ะคุณพี่คือคุณฮีบักอร่อยก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมาผมก็เห็นแล้วนะครับหลอดไฟอันเนี้ย
คือ
<laughs> อ่ะเราจะปิดให้ดูเฮ้ยนางก็มีความแบบโรแมนตรงโรแมนติกก็ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ Japan style อ่ะทุกคนก็คือแบบว่าเก่ากึกแล้วแต่ก็ยังมีความแบบน่ารักอยู่นะคะหลอดฟงหลอดไฟและตอนนี้นะคะนาทีนี้วินาทีนี้ก็คือบักอร่อยทะเลาะกับแอร์ บักอร่อย บักอร่อยทะเลาะกับแอร์ค่ะกลายเป็นแอร์กี่ไปแล้วนะคะห้องนี้กลายเป็นแอร์กี่ไปแล้วค่ะหลายคอมเมนต์ก็ชอบทักทรงผมบักอร่อยว่าทำไมหยองฟูขนาดนั้นก็มันเป็นคนผมฟูน่ะทุกคนค่ะมันเป็นคนผมทรงนี้ร้านตัดผมร้านไหนดีๆเด็ดๆทักมาได้เลยนะคะเนี่ยจะพาบักอร่อยกลับไทยแล้วจะพาไปเยือนเพราะว่าร้านตัดผมที่บักอร่อยชอบไปเนี่ยมันชอบตัดทรงนี้ให้หรือบักอร่อยเป็นคนสั่งก็ไม่แน่ใจแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเก๋ดีนะคะทรงผมก็เหมือนรังนกนั่นแหละค่ะอีกสักพักนกก็จะไปไข่ไว้ในนั้นเราก็จะได้กินไข่นกกระทากันค่ะตื่นเช้ามาก็ไปหาอะไรกินกันค่ะทุกคนค่ะเนี่ยเราจะให้ดูนะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยเป็นเส้นแล้วก็ข้าวนี่ฉันก็จะกินเป็นเส้นโซบะนะคะเนี่ยโซบะแล้วก็มีข้าวด้วยในเซตแล้วก็จะมีไข่ตุ๋นเนี่ยมันไม่กินเส้นกับข้าวได้ยังไงนะมันเป็นทุกเซตเลยเนี่ยเราในเซตที่ฉันกินเนี่ยโปรตีนน้อยมากเลยนะเอาดีๆฉันแปลกใจมากเลยว่าโปรตีนน้อยขนาดนี้แล้วคาร์โบไฮเดรตเยอะขนาดนี้เขาไม่อ้วนได้อย่างไรมันก็มีอยู่แหละคนอ้วนน่ะแต่มันก็เป็นส่วนน้อยอ่ะทุกคน
หลาย ก็ นี้ เพราะว่า ใจ สู่ ก็ นะ แต่มัน อิจฉา